สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของตัว TITAN X มาให้ดูครับ น่าจะเป็น TITAN X นะครับเห็นลูกค้าเขาแจ้งมาประมาณนี้ครับ แต่ก็น่าจะใช่ละการ์ดจอตัวนี้ครับจากที่ TITAN X นะครับก็คือตัวนี้เลยโมเดล การ์ดจอตัวนี้จากที่เราเช็คคร่าวๆนะครับ ก็คือมันเป็นการ์ดจอที่ช็อตนะครับช็อตแบบไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองด้วยตาเปล่านะครับ มันก็จะเห็นอาการเสียที่ ค่อนข้างจะชัดอยู่นะครับเสียงจะเริ่มแหบๆนะครับเนี่ย โอเค เรากำลังหา gripper เพื่อว่าจะชี้จุดนะครับ ก็คือ เห็นไหมครับ ก็จะมีตัวคอยวงจรหรือว่าที่ผมชอบเรียกประจำว่าหม้อแปลงนะครับ คือถนัดแบบนี้ก็เลยเรียกแบบนี้นะครับ ผมแต่ความจริงเขาเรียกคอยนะครับเห็นไหมครับ ก็คือคอยวงจรเนี่ยคือแตกร้าวนะครับ ก็คือชุดวงจรของเขาเนี่ยน่าจะมีการช็อตหรือไม่นะครับ เลยทำให้ตัวนี้แตกร้าวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแก้ช็อตเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องทำการเปลี่ยนคอยตัวนี้ด้วยนะครับ น่าจะเป็นคอยชุด 12 โวลต์ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับที่เรายังไม่ต้องซ่อมนะครับ มองด้วยตาเปล่าก็เห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือไหม้ไปเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยเคลียร์แล้วกันนะครับ ชุดนี้จากที่เราเคยทำมานะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ก็ได้นะครับ มันน่าจะเป็นตัวเช็คสัญญาณอะไรเนี่ยแหละ ซึ่งถ้าดูจากอาการแบบนี้ครับ ก็จะมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่า ในชุดพวกนี้ต้องช็อตแน่นอนนะครับ ก็คือตรงนี้น่าจะเป็นของชุดแรมเนาะ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นของ GPU นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คกันคร่าวๆดูว่ามันพอจะทำได้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ใช้มิเตอร์วัดก่อนเลยครับ ก็คือตัวนี้เป็นชุด 12 โวลต์แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไหม้แบบนี้เรามาเช็คกัน เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือโอห์มต่ำก็คือช็อตนะครับ ดูซิว่าช็อตกี่ชุด ชุดนี้ไม่ช็อตนะครับ ชุดอีกชุดหนึ่งก็คือชุดด้านล่าง ช็อตเหมือนกันนะครับ จุดที่เราห่วงค่อนข้างจะสำคัญเลยนะครับ เราห่วงชุดแรมนะครับ คือแรมห้ามช็อตนะครับ ถ้าเกิดว่าแรมช็อตเนี่ยจบเหตุเลยนะครับ ก็คือแทบจะไม่ต้องทำต่อเลย เรามาลุ้นกันดูว่าแรมของเขายังอยู่ไหม โอเค แรมมันมีค่าโอห์มอยู่นะครับ แสดงว่าไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อตหรือว่าไม่ลงกาวก็คือยังสามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็นชุดเดียวกันมันถึงกันแบบนี้ เดี๋ยวเราต้องมาหานะครับว่าในตัวอุปกรณ์เหล่านี้คือตัวไหนเสีย คอยก็คือคอยไม่ขาดนะครับ ก็คือแต่ตัวอุปกรณ์ของมันเนี่ยร้าวไปแล้ว โอเค จุดที่เราทำการเช็คนะครับ ก็มี2จุดตัวนี้ก็คือช็อตแน่นอนนะครับ ชุดนี้ช็อต แล้วเราก็ไปดูชุดจุดอื่นๆว่าช็อตไหม อันนี้ก็คือโอห์มต่ำเลยครับ ก็คือแล้วมาดูจุดนี้ จุดที่เราห่วงนะครับ ก็คือตัวชิป GPU อีก1จุดนะครับ ดูซิว่าเราอยากรู้ว่า GPU มีโอกาสช็อตไหม เราก็วัดที่ขา BIOS ขา 8 ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าขา 8 มันไม่ลงกาวเนี่ย ก็แสดงว่าชิปเรายังมีโอกาสรอด เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าคอยของตัวแรมเนี่ยอยู่ไหน หรือว่าเป็นคอยชุด 3.3 โวลต์นะครับ โดยมากแล้วบางตัวเนี่ยมันจะเป็นไฟ 3.3 โวลต์นะครับ รุ่นเก่าๆ เห็นไหมครับ เป็น 3 ขา 4 นี้ก็เป็นไฟ 3.3 โวลต์นะครับ คือ มาจากด้านล่างนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นบอร์ดรุ่นใหม่ๆไปเนี่ยขึ้นไปเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าไฟมันจะประมาณ 1.8 โวลต์เนี่ย 1.8 โวลต์เขาจะมีคอยเลี้ยงไฟต่างหากนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นไฟ 3 โวลต์ที่มาจากบอร์ดด้านล่างนั่นเอง โอเค ตอนนี้เรารู้จุดที่เสียคร่าวๆแล้วครับ เราก็มามองด้วยตาเปล่าดูนะครับ วิธีสังเกตว่าตัวไหนช็อต ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เราอาจจะต้องสุ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะครับ ก็คือผมยังไม่เห็นว่ามีตัวไหนที่ มันน่าจะช็อตนะครับ คือโดยรวมแล้วก็คือมองไม่ออกนั่นเองนะครับเราก็ต้องมองภาพรวมอื่นๆ ดูซิว่า มันมีจุดไหนที่มันน่าสงสัยหรือเปล่านะครับ ก็คือจากที่มองด้วยตาเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ ถ้าเรามองด้วยตาไม่เห็นเนี่ยเราก็ต้องเราจะมาลองใช้ตัวช่วยด้วยการใช้กล้องจับความร้อนดูนะครับ เดี๋ยวดูซิว่ากล้องจับความร้อนเนี่ยมันจะพอช่วยเราได้หรือเปล่า โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดใครบอกว่าคลิปเยินเยอมีแต่น้ำนะครับ ก็ปิดคลิปได้เลยนะครับ ไม่ต้องดูต่อนะครับ เพราะว่าการไล่วงจรของเราก็จะมีแต่น้ำแบบนี้นะครับ ถ้าใครบอกว่าเอาเนื้อๆเลยได้ไหม ไม่เอาน้ำเนี่ย การไล่วงจรมันก็ทุกอย่างมันก็สำคัญหมดนะครับ <laughs> มันก็ต้องมีน้ำผสมกันไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาใช้กล้องจับความร้อนดูนะครับ ดูซิว่ามันจะเจอตัวไหนนะครับ จุด แต่การที่เราจะใช้กล้องจับความร้อนนะครับ เราต้องมีแรงดันไฟให้เขานะครับ เพื่อว่า มันต้องมี <laughs> ไฟป้อนเข้าไปนะครับ ถ้าไม่มีไฟมันก็จะไม่ร้อนนั่นเองนะ โอเค ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ตัวไหนที่มันมีการลัดวงจรใช่ไหมครับ มันก็จะแดงหรือว่ามันจะร้อนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้กล้องจับความร้อนดูซิว่า มันมีไหม ถ้าเกิดว่ามีเดี๋ยวผมก็จะถ่ายรูปเก็บไว้ให้ดูแล้วกันนะ โอเค มือหนึ่งไม่ถนัดนะครับ อันนี้คือเราใช้ตัวช่วยนะครับ เหมือนผมจะเห็นแล้วนะ หนึ่งจุด กล้องไม่เห็นใช่ไหมครับ เรามาเปิดกันให้ดูนะครับ มันจะมีจุดที่แดงขึ้นมาโดดขึ้นมานะครับ มีหนึ่งจุดนะครับ ก็คือ จุดไหนเอ่ย เนี่ยเห็นครับ ก็คือจุดเนี้ยมันจะแดงขึ้นมาเลยครับ ประมาณ 44 องศาครับ ถ้าดูจากรูปเนี่ยก็น่าจะเป็นโซนนี้ ตอนนี้เรารู้จุด เรารู้เวิร์กก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่มันไหม้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาลองเอามันออกดูนะครับ ดูซิว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันยังไม่หายนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวแรกนะครับ ผมว่าอาจจะไม่หายนะครับ เพราะว่ามันเป็นชุดแรก โดยรวม โดยมากแล้วจากประสบการณ์ที่ซ่อมมาโดยมากแล้ว เวลาข้างในมันไหม้นะครับ ชุดนี้มันจะไปก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราน่าจะต้องลองเอามันออกก่อน เพื่อว่าเราจะได้ทำการเช็คกันอีกหนึ่งครั้งดูซิว่า มันจะหายช็อตหรือเปล่านะครับ โอเค เรามายกกัน อันนี้ก็คือ การไล่มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมีเนื้อบ้างน้ำบ้าง ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นแล้วเนี่ย คนที่ซ่อมเป็นนะครับ ก็จะบอกว่าพวกนี้คือน้ำนะครับ ที่เราทำอยู่เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขาไม่เป็นเลยนะครับ เขาจะรู้การไล่วงจรนะครับ มันไม่มีน้ำไม่มีเนื้อนะครับ ก็คือทุกอย่างมันจะสำคัญหมดนั่นเอง โอเค เน้นเหมือนเดิมนะครับ เน้นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่จะประมาณว่าเม้นมีแต่น้ำนะครับ ปิดคลิปได้เลยนะครับ ปิดคลิปได้เลยไม่ต้องดูนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรารอให้มันเย็นก่อนนะครับ เพราะว่าจากจุดที่ผมบอกไปเนี่ยมันไม่น่าใช่นะครับ เพราะว่าถึงตัวมันจะไหม้เนี่ย โดยมากแล้วมันไม่ค่อยเกี่ยวครับ ไม่ค่อยเกี่ยวนะครับ เพราะว่าจุดนี้มันชอบเสียประจำอยู่แล้ว ประจำเลยนะครับ ชุดแรกเนี่ย ชุดนี้ผมเคยซ่อมไปหลายตัวนะครับ ผมไม่หาใส่มันก็ยังใช้งานได้นะครับ มันเป็นเหมือนว่าไฟชุดแรกนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้คือในบอร์ดของเขาเนี่ยยังมีการที่มันช็อตอยู่นะครับ เราต้องรอให้บอร์ดเย็นนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็คือมันร้อนอยู่ เวลาเราใช้กล้องจับความร้อนเนี่ย มันก็จะร้อนไป เรื่อยนะครับ มันก็จะดูไม่ออกเท่าไหร่นะครับ เวลาทำคลิปแล้วมีคนบอกว่ามีแต่น้ำนี่น่าเบื่อเหมือนกันนะครับ บอกเลยนะครับ น่าเบื่อ เสียกำลังใจในการนำเสนอนะครับ <laughs> เครื่องค้างครับ ปิดก่อน เพราะบางอย่างลูกเพื่อนๆดูอาจจะเป็นเหมือนน้ำเนาะ แต่ความจริง มันสำคัญทุกขั้นตอนครับ ไม่ว่าสโคปการไล่แบบไหนอะไรแบบไหนนะครับ มันสำคัญหมดนะครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตรงไหนนะครับ มันเป็นการไล่วงจรของแต่ละคนนะครับ เหมือนเราถนัดแบบนี้นะครับ ช่างอีกคนนึงถนัดแบบนี้ การไล่สโคปงานก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าแต่ละท่านเนี่ยจะถ่ายทอดกันยังไงนะครับ เราก็ถ่ายทอดของเราแบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมก็จะป้อนไฟเข้าไปนะครับ ดูซิว่าจากจุดที่เราเอาออกไปเนี่ยมันหายลัดวงจรหรือเปล่านะครับ โอเค เรามาเริ่มกันใหม่ แต่ผมว่าเราอยากเจอจุดอื่นนะ จุดที่เป็นจุดไหนก็ได้ โอ้ แดง แดงเลย เหมือนจะเห็นแล้วนะ แดงเลย พี่เสกมาช่วยมือหน่อยดิ เดี๋ยวช่วยคำหน่อย เพราะว่าบางครั้งมือไม่พอ เดี๋ยวเห็นกล้องไหม แดงอยู่ เอามือคำหน่อยตรงไหน
เนี่ย
แถวนั้นแหละ เป๊ะ มีร้อนไหม
มีร้อน แต่ว่าร้อนตรงนี้มันไม่ได้จัด
มันไม่ร้อนตรงนั้น ก็คืออาจจะมีส่วนที่ว่ามันจะอาจจะช็อตมาจากด้านหลังก็คือแถบนี้นะครับ เอาโอเค เดี๋ยวผมจี้ใหม่แล้วกัน ก็คือแถบนี้ เดี๋ยวเราจะไล่วงจรใหม่อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขอไล่แป๊บนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า 12 โวลต์มันอยู่ตรงไหน แถบไหน เพื่อว่าเพื่อนๆเราดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะจิ้มจากขั้วด้านหลังนะครับ เกิดว่าเราไม่รู้ว่าขั้วไหนขั้วบวกขั้วลบนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เอาสายแบบนี้มาจิ้มแบบนี้ <laughs> เสียบเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะรู้นะครับว่าขั้วเหลืองนั่นก็คือ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ก็คืออยู่ขั้วด้านนี้นั่นเอง โอเค แต่เกิดว่าใครไม่รู้ว่าไอ้แถบนี้แถบนี้เนี่ยง่ายๆก็แค่ไปเอา supply มาเสียบนะครับ แต่ถ้า supply เป็นสีดำ ก็จะงงนิดนึงนะครับ จะไม่รู้ขั้วไหนขั้วบวกขั้วลบนั่นเอง ทำไมนิ่งหมดเลยครับเนี่ย อันนี้ลบอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ต้องเป็นบวก อันนี้มันก็จะมีขาหนึ่งที่เป็นกราวก็คือขานี้ ทำไมชุดนี้ไม่กราวล่ะครับแสดงว่าน่าจะเป็นชุดนี้ ชุดนี้นะครับชุดนี้งั้นเดี๋ยวผมขอนี่ก่อน เพราะว่ามันจะเป็นของชุดนี้แสดงว่าชุดของคอยเนี่ยน่าจะเป็น 12 โวลต์จากจุดนี้นะครับน่าจะเป็นของชุดนี้นะครับจากที่เราวัดแล้วตรงนี้มันช็อตใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับแสดงว่า 12 โวลต์ด้านนี้ก็คือวิ่งมานี่นะครับ 12 โวลต์ด้านนี้ก็คือไม่ช็อต จะเป็นคนละส่วนกัน นะ ตอนนี้เรารู้จุดแล้วครับคือบางครั้งมันอยู่ใกล้กับ8 pin นะครับเราอาจจะเข้าใจนะครับขณะผมยังเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นชุดนี้ในความเข้าใจผมนึกว่าช็อต2ชุดด้วยซ้ำนะครับซึ่งดูจากนี้นะครับก็คือ8 2ชุดนี้เป็น8 pin จากด้านนี้หมดเลย นะครับด้านนี้หมดเลย ถูกต้องนะครับคือเราจะจี้เราก็ต้องมาหา12โวลต์ด้านนี้ ก็คือต้องเป็นด้านนี้นะครับเพื่อว่าเราจะหาจุดที่ เราจะหาป้อนแรงดันไฟเข้าไปครับดูซิว่าเป็นชุดไหน ตอนนี้ก็คือกาวทั้งคู่เรารู้แล้ว ผมก็จะป้อนไฟเข้าไปนะครับจากที่เราเช็คใช้กล้องจับความร้อนมันร้อนแถวๆนี้นะครับมันก็น่าจะอยู่แถวเวิ้งๆนี้เรามองด้วยตาเปล่าดูซิว่า มันตัวไหนอาจจะเป็นตัวง่ายๆก็ได้อาจจะเป็นชุดพวกนี้ดูซิว่าจะใช่ไหม โอเคเราก็จะป้อนไฟเข้าไปนะครับดูซิว่ามันได้หรือเปล่า เบื้องต้นเราก็ใช้กล้องจับก่อน ก็คือ ไม่แดงนะครับ ไม่มีแดง ไม่ร้อนนะครับจุดที่มันร้อนจริงๆก็คือแถบนั้นแหละเราต้องไปหานะครับ ตอนนี้เราเคลียร์นะครับว่าด้านหลังเนี้ยไม่มีช็อตแน่นอนนะครับเพราะว่าเราใช้กล้องจับความร้อนแล้วมันไม่มี scope ที่มันไปช็อตเลยนะครับเราผิดทางหรือเปล่า มันอาจจะผิดทางจริงนะครับพอจิ้มขั้วผิดไปขึ้นขั้วลบเดี๋ยวพี่เสกช่วยจี้หน่อยว่ามันโซนไหน นั่นแหละนั่นแหละโอเค เอามือออกหน่อย
ทำไมนะ
เอาใหม่
อืม
ร้อนไหม เอามือออกเลย
ไม่ร้อนเลย
มันอาจจะช็อต layer หรือเปล่า
อืม
โอเคงั้นเราต้องมาหาต่อไป
แต่ฝั่งนู้นยังมีอุ่นๆอยู่
จากที่เราดูในรูปนะครับดูในรูปก็คือมันก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมครับแดงเหมือนกัน ก็คือแดงพวกนี้แต่เวลาเรามือจับเนี่ยไม่ร้อนนะครับงั้นก็น่าจะ งานยากขึ้นนะครับ <laughs> ว่า ไอการที่มันร้อนเนี่ยมันไปร้อนตรงไหนครับเราต้องมาหาจุดที่มันเสียให้ได้นะครับซึ่งตอนนี้สโคปงานเริ่มจะยากขึ้นนะครับเพราะว่ากล้องจับความร้อนมันจับไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมองด้วยตาเปล่าบางครั้งมันอาจจะไม่ร้อนนะ ตอนนี้เราต้องใช้กล้องส่อง อันนี้เราใช้กล้องดูนะครับ ดูรอยแตกรอยร้าวนะครับ มันน่าจะอยู่ในเวิร์กนี้นะครับ โอเค บอกได้เลยนะครับ มองไม่ออก งั้น เราก็ใช้ประสบการณ์เลยแล้วกัน มิเตอร์มันร้อนแถวๆนี้นะครับ มันมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่าจะเป็น C พวกนี้ แต่เผอิญว่า C มันไม่ร้อนนะเนาะ มันก็เลยจะยากนิดนึง งั้นผมขอ อีกทีหนึ่งนะครับ โดยการป้อนแรงดันที่สูงขึ้น ตอนนี้เราป้อนแรงดันอยู่ที่ประมาณของเดิมประมาณ 5 โวลต์นะครับ ผมจะปรับเป็น 12 โวลต์ แล้วก็ใช้วิธีบ้านๆนะครับ มือเนี่ยแหละ พูดได้คำเดียวนะครับ แต่มันร้อนแถบนี้นะ นี่ไม่ร้อนเลยนะครับเนี่ย ปกติถ้ามันมีอุปกรณ์ที่ไหนที่มันลัดวงจรนะครับ เวลาจับไปมันจะเกิดความร้อนนะครับ เพราะว่ามันมีการ รัดตัวเองนะครับ แล้วมันเหมือนว่าคลายทำให้ตัวเองมันช็อตนั่นแหละ ใช้วิธีบ้านๆนะ เนี่ยแหละ เร็วกว่ากล้องจับความร้อนก็มือแล้วเนี่ยแหละครับ ก็พูดได้คำเดียวนะครับ ไม่เจอ แต่ผมก็งงอยู่นะกล้องมันจับได้นะครับขอดูทีก่อน เนี่ยเห็นไหมครับ ขั้นตอนน้ำเนี่ยยากไหมครับเนี่ยยากอยู่นะครับเนี่ย เอาใหม่ มันร้อนแถวนี้จริงๆนะครับเนี่ย ผมว่าเราทำเลยดีกว่านะครับเราสงสัยตัวไหนเรายกมันเลยดีกว่า มันอยู่น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาจุดที่มันสงสัยแล้วกันเช่นพวกเนี้ย จุดที่บางครั้งบางตัวมันช็อตมันก็ไม่ร้อนนะครับงั้นเราจะเอาจุดที่เราสงสัยเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงนะครับเพราะว่าลัดวงจรแต่ มันไม่มีการคายประจุร้อนออกมาเลยนะพูดยังไงดีล่ะ คือโดยปกติเลยครับอุปกรณ์ตัวไหนที่มันลัดวงจรเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกว่าความร้อนสูงอะไรประมาณนี้ช็อตตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอาจุดที่กล้องจับความร้อนจับได้ก่อนนะครับโซนนี้ ถ้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปยกเฟดออกเลย เอาไปตัวนึงก่อนนะครับ วัดดู มันเพราะว่าตอนที่เราใช้กล้องจับความร้อนนะครับเหมือนร้อนอยู่แถวๆนี้นะ แดง ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ เราก็ลอยเลยแล้วกันนะครับ <laughs> เนี่ยมันร้อนอยู่แถวๆนี้นะครับจากที่เราใช้กล้องอะครับ ของอย่างนี้ต้องลองนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเฟดแล้วล่ะเอาตัวนี้เลยกัน โอ้ร้อนแท้ หรือว่าเราเจอตัวที่ช็อตแล้วครับเนี่ยมันถึงไม่ขยับเลยนะครับ ปกติตัวไหนที่มันมีการลัดวงจรหรือมันไหม้นะครับมันจะเขาเรียกว่า <laughs> มันจะเอาออกไม่ได้เลยนะมันจะร้อนมากนะครับหรือว่าตัวเองมันละลายติดกันนะครับมันเลยติดกับพื้นผิว ซึ่งมันก็จะยากนิดนึง ในการเอาออกนะครับ
มารับการ์ดจอค่ะของคนนะคะ มี ห้าตรวจเช็ค400ใช่ไหมคะ อันนี้ทำอะไรไปบ้างแล้วมันเจออะไรบ้างนะคะ
ระบบไฟมันมาไม่ครบ
ระบบไฟมาไม่ครบ
ใช่เพราะว่า มันไม่
ตอนเปลี่ยนระบบไฟใช่ไหมคะแล้วพอต่อมันก็ตัวไฟก็ยังมาไม่ครบ
เห็นไหมครับ ก็มีตัวที่เราคิดว่ามันไหม้จริงๆนะครับ จากที่มันร้อนเนี่ยคือเราใช้กล้องจับความร้อนนะครับ มันร้อนเวิร์งนี้นะครับ แต่ไม่ได้ช็อตที่ C นะ เวลาเรากล้องส่องแถบนี้มันก็เป็นแถบนี้นะครับผม โอเคนะครับ จุดนี้เราเจอแล้วใช่ไหมครับว่าจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่มันไหม้นะครับ เดี๋ยวเรามาใช้มิเตอร์ วัดดูอีกทีนะครับเห็นไหมครับ ปกติพวกตัวเฟดมันไหม้นะครับ มันจะละลายเนาะ แล้วมันก็จะออกแบบเนี้ย ออกแบบนี้ ไม่ได้ออกแบบนี้ ออกแบบนี้ <laughs> ลนนะครับ ลน โอเคพูดผิดนะครับ มันจะหลุดแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ ดูที่ว่ามันจะหายช็อตหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังมีติดอยู่ด้านนึง เดี๋ยวเราค่อยออกนะครับ เพราะว่ามันละลายติดกัน เห็นไหมครับ หายช็อตเลย จุดนี้ที่ตอนแรกเราวัดช็อตนะครับ ดูสิว่ายังช็อตอยู่ไหม นี่ ไม่ช็อตแล้วนะครับ ไม่ช็อตแล้ว หายช็อตหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ บางครั้งใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่เราอยากใส่ก็ใส่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราเคลียร์จุดที่มันช็อตออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test กันให้ดู โดยปกติแล้วนะครับ IC พวกนี้ที่มันไหม้นะครับ มันไม่ต้องมีอุปกรณ์ครบก็ได้นะครับ สามารถ test ให้ติดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ทำเนี่ย เราอยากรู้ว่าชิปเราดีหรือเปล่านะครับ ก็เอาตัวที่ช็อตออกไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาทำการ เปิด test อีกทีหนึ่งนะครับ มันเหมือนคล้ายๆพวกวงจรไหม้นะครับ คือไม่ต้องใส่ครบก็ได้นะครับ แต่อาจจะอัด run load ได้ไม่เต็มที่แต่หลายๆการ์ดที่เคย test ไปก็ run ได้อยู่นะครับ run ได้อยู่ นะครับ มันไหม้ติดกันเลย ไม่รู้ว่าลายปริ้นจะหลุดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมพยายามจะแกะมันเบาๆเบามากเลยนะ โอเค ก็พอไหวอยู่นะครับ พอไหวอยู่ แต่งมันนิดนึงแต่นิดนึงนะครับ โอเค โอเคนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็พอได้อยู่นะ พอได้อยู่ พอไปวัดไปวาได้อยู่นะครับ โอเค เนี่ย เห็นไหมครับ มีแต่น้ำ <laughs> ไม่ต้องเม้นว่า ไม่ต้องเม้นว่านะครับ <laughs> เจ็บมาเยอะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองต่อกันเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ ไม่ต้องใส่อุปกรณ์ครบก็ได้นะครับ เทสได้เลยนะครับ ส่วนเฟดเนี่ย อุ้ย โคตรร้อนเลยนะครับเนี่ย พวกเฟดเนี่ยเราค่อยมาหา เราค่อยมาใส่ที่หลังครับ ตอนนี้เราต้องการรู้นะครับว่าตัวชิปของเขาเนี่ยยังสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่าอุปกรณ์ของเขาเนี่ยยังดีอยู่นั่นเองครับ หรือว่าตัวชิปเนี่ยพูดผิดนะครับ ไม่ได้อุปกรณ์นะครับ ชิปยังดีอยู่นะครับ ส่วนพวกคอยพวกเฟดเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ที่หลังนะครับ เพราะว่ามันยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่มันไหม้แบบนี้ แต่มันสามารถเปิดติดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกัน ลักษณะการซ่อมก็จะมาคร่าวๆอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนจะใช้งานได้หรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ แต่การไล่วงจรก็น่าจะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะ แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่ขาชนกันนะ เดี๋ยวเราต้องปัดเกี่ยวก่อนความร้อนไม่พอเนาะ บอร์ดมันค่อนข้างดูดความร้อนนะครับ โอเค ทำความสะอาดอีกนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเราก็จะได้ดูกัน เรียบร้อย วัดก่อน ก่อนที่เราจะเทสนะครับ เราต้องวัดก่อนว่า มันยังหายช็อตหรือยัง หายแล้วนะครับ หายแล้ว หายแล้ว หายแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะอยู่ในขั้นตอนการ test นะครับ ดูซิว่าการ์ดจอตัวนี้ยังสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือสำคัญมากเลยนะ ได้ไม่ได้ ไม่ต้องใส่ครบก็ test ได้นะครับ บอกเลยนะครับ ไม่ต้องใส่ครบก็ test ได้นะครับ สามารถ test ได้นะครับ คล้ายๆกับพวกที่เมนบอร์ดไหมเห็นไหมที่เราตัดลายปงลายปิ้นแล้วการ์ดจอสามารถใช้งานได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ เราสามารถ test ได้ run ได้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยเราจะดูนะครับว่ามันจะมีไหม้อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ มันต้องลองนะครับ ไม่ลองไม่ได้นะครับ โอเค แบบนี้ จัดไปนะครับ จัดไป โอเค ตัวที่ไหม้เราค่อยหาใส่นะครับ ตอนนี้เราต้องการเคลียร์วงจรที่ช็อตก่อนนะครับ เรื่องหาใส่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ปัญหาหลักเลยเนี่ยคือชิปของเขาเนี่ยยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ปัญหาใหญ่มากกว่า โอเค ถ้าสามารถใช้งานได้เราค่อยไปหาใส่นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ดูซิว่ามันจะมีไฟออกไหม เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับ <laughs> ว่ามันจะมีควันลุกจากที่เราเช็คนะครับ มันไม่มีตรงไหนช็อตแล้วนะครับ มันช็อตแค่จุดนี้จุดเดียว เดี๋ยวเราจะลองเปิดกันเลย ไม่มีควันออกนะครับ จับชิปดิ ถ้าชิปร้อนก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับ ชิปร้อนนะครับ ชิปร้อนอยู่ เรามาวัดไฟกัน โอเค ไฟออกนะครับ ไฟออกอย่างนี้สามารถรันได้นะครับ ไฟออกอยู่นะครับ เนี่ยครับ ไฟแรมออกครบ ออกครบ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเลย อย่างนี้เราต่อภาพได้เลยนะครับ <laughs> มีลุ้นเลยนะครับ มีลุ้นเลย มีลุ้นเลยนะครับ ส่วนตัวอุปกรณ์เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยหาใส่ให้ครบนะครับ ตัวไหนที่มีปัญหาเราก็ใส่ไปให้ครบ ตอนนี้ผมต้องการเทสก่อนนะครับ ว่าอุปกรณ์มันสามารถใช้งานได้หรือเปล่า ชิปมันติดอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าชิปไม่ติดก็ไม่มีความหมายในการใส่นะครับ โอเค ผมกำลังดูก่อนนะครับ ว่าชิปมันติดไหม แต่ชิปเนี่ยร้อนแน่นอนนะครับ ชิปร้อนแล้วเพราะไฟออก อ้าว โอเค ใช้ได้ ใช้ได้นะครับ โอเค อันนี้เราจะไม่ เขาเรียกว่าเราจะถ่ายกันให้ดูนะ โดยการไม่มีการตัดคลิปใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพื่อว่าเพื่อนๆก็จะได้รู้นะครับว่าทำจริงนะครับ <laughs> ไม่ได้ด้นนะ เขาเรียกว่าไม่ได้ตัดไปตัดมานะครับ ตอนนี้ก็โบจริงๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็คือน้ำทั้งนั้น ขาตั้งกล้องก็แบบนี้ ติดแบบนี้ <laughs> โอเคนะครับ ก็ติดแบบนี้เลยก็แสดงว่างานเราน่าจะผ่านแล้วนะ ส่วนที่เหลือเนี่ย เราก็จะไปทำการใส่อุปกรณ์ให้ครบนะครับ ใส่อุปกรณ์ให้ครบ แล้วเราค่อยมาทำการเทสอีกทีนะครับ ขั้นตอนการไล่วงจรไฟก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวที่ มันช็อตนั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือตัวที่เสียนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ ที่เหลือเราเนี่ยเราค่อยมาไล่วงจรชุดใหญ่เลย ก็คือเราต้องไล่ทั้งหมดเลยนะครับ ดูซิว่ามันใส่ให้ครบแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ หรือสามารถรันได้หรือเปล่านะครับ หรือรันกราฟิกได้หรือเปล่านะครับ แต่คลิปเราเนี่ยน่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ